ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า
พระภูมิจักรีสวัสดิ์พิพัฒน์ชัย นำชาติไทยเกรียงไกรสืบไพศาล คลายทุกข์เข็ญร้อนเย็นกลับเป็นสุขสำราญ พระภูบาลเปี่ยมวิบูลย์อนันต์ เทิดราชาพระเกียรติยศยิ่งยงวงศ์จักรี ปกเกสีทั่วธาตรีไทยสุขสันต์ ทรงสืบสานพัฒนาแห่งราชัน ธำรงมั่นในราชธรรมนำประชา วอนเทพไท้ทุกแหล่งหล้าประทานพร สโมสรพระชนมพรรษา จตุรพิธพรสถิตกษัตตา น้อมวันทาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐวรรณ สาสิงห์ คณบดีบัญชี พร้อมด้วยคณาจารย์ นักศึกษา และเจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล